ครับผมพบกันใช่ไหมครับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลโก้นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวที่ห้านะครับผมก็เป็นตัวของตัวทีก้านะครับผมสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้ ก็รูปแบบกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวอุลตร้าแมนใช่ไหมแล้วก็เนี่ยจะเป็นยานนะครับผมที่มีมาให้นะครับ ด้านหลังก็เนี่ยจะบอกละเอียดต่างๆนะผมตัวยาน แถบตรงนี้นะผมเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นส่วน ตรงบริเวณของเนี่ยครับ ส่วนขานะผมน่าจะน่าจะ ส่วนขา ต้องมาประกอบตัวยานกันนะเดี๋ยวจะมาแกะกันเลยครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัว เลโก้นะก็มีเป็นใบประกอบมาให้นะครับ ตัวยานแล้วก็ตัวของสติกเกอร์นะแบบนี้ แล้วก็เนี่ยเป็นตัวของเลโก้นะครับมา ประกอบกันเลยครับ อันดับแรกเราจะมาประกอบอุลตร้าแมนกันก่อนแล้วกันครับผมเนี่ย ใส่แขน ใส่มือเข้าไปครับ นี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ หัวของอุลตร้าแมนครับผม ใส่เข้าไปนี่ ก็จะได้ตัวทิก้านะครับแบบนี้ เดี๋ยวจะมาประกอบตัวยานกันต่อนะผมขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย ใช้ตัวสองจุดนะผม แล้วก็ตัวเหลี่ยมๆตัวนี้สองชิ้นนะครับ นี่ ประกอบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตัว ยาวๆ ชิ้นนี้นะผม ก็มาติดเข้าไปครับ แบบนี้นะผมแล้วก็ ทำการติดนี่ครับเป็นตัวแบบ สามเหลี่ยมเนี่ยชิ้นนี้นะครับผม ก็แปะเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับจะเป็นเลขหกครับ นี่ครับผมเรียบร้อย ถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่สองนะผมก็ ทำตามรูปเลยนะคือใช้ตัวชิ้นสีเทานะครับ นี่ชิ้นนี้นะผม แล้วก็ติดกับตัว สี่เหลี่ยม นี่ครับแล้วก็ ตัวสีแดงชิ้นนี้ เนี่ยแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะติด สีแดงเป็นหนึ่งชิ้นครับ นี่ โอเคแบบนี้ครับผม นี่ตามรูปเลยครับแบบนี้ ก็จะทำแบบนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็ การติดตรงนี้นะครับผม ติดสีเทา สีแดงด้านหน้านะครับ แดงสี่เหลี่ยม เกมก็จะได้แบบนี้สองชิ้นนะครับผมแล้วก็ นำมา นี่ผมต่อ มันจะมีปิด ตัวด้านล่างนะผมก็ทำการ เนี่ยที่เราประกอบไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก็ทำการ ติดเข้าไปเลยครับ แบบนี้ สองข้างครับ นี่ก็จะได้ ลักษณะนี้ด้านบนก็ จะติดตัวนี้ครับผมเข้าไปสองชิ้นนะครับ นี่ ก็ประกอบตามรูปนะครับ ถัดมาขั้นตอนที่สามเนี่ยจะติดทางด้านบนครับผมก็ ติดตัว นี่ไปด้านบนครับ สองล็อกแล้วก็เป็นตัวสีแดงครับ นี่ตัวนี้ ด้านหลังก็ติดตัวสีเทาเข้าไปครับ เนี่ยเป็นเหมือนทำเป็นไอพ่นด้านหลังครับ จะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับผม ถัดมาจะเป็นขั้นตอนที่สี่แต่ว่าก่อนไปเราจะมาติดสติกเกอร์ก่อนแล้วกันครับจะเป็นสติกเกอร์เนี่ย ด้านซ้ายจะเป็นเลขหนึ่งนะครับด้านขวาก็เป็นเลขหนึ่งเหมือนกันครับ สีแดงอยู่ทางด้านล่างครับ นี่แบบนี้ครับผม ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นปีกทั้งสองข้างนะครับเราจะมาประกอบก่อนแล้วกันที่ปีก ข้างนี้ก่อนครับติดตัวนี้นะครับผม ติดสีเทา เนี่ยครับแล้วก็เอาสีใสใส่ด้านบนครับ แบบนี้ นี่หนึ่งข้างนะผม อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ ตัวนี้เข้าไป ใส่ด้านบน โอเคนี่ครับเสร็จมาเราจะติดสติกเกอร์นะครับ จะเป็นสองกับสามนะครับผมสอง ตัวนี้ เรียบร้อยครับผม แล้วก็นำปีกสองข้างนะครับมาติด เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ ถัดมานะพีกมาด้านหนึ่งจะเป็นขั้นตอน ที่ห้านะครับจะใส่เหมือนเป็นแบบ ปีกทางด้านหลังนะครับผม วิธีการก็ใช้ตัวนี้ชิ้นนะผมแล้วก็ ติดกับตัว โค้งมาด้านหน้าแบบนี้ครับผม แล้วก็ใส่ตัว เหมือนเป็นจะงอยตรงนี้เข้าไปครับเป็นน้ำๆนะครับผม ทำเหมือนกันอีกข้างครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็ทำการติด สติกเกอร์นะครับผมเป็นเลข ห้ากับเจ็ดครับ นี่เรียบร้อยห้ากับเจ็ด แล้วก็นำมาติดนะครับผมนี่ ตามรูปเราติดทางด้านข้างครับ เรียบร้อยนำถัดมาชิ้นสุดท้ายเนี่ย ติดมาตรงด้านหน้าครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการติดสติกเกอร์นะครับผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ก็จะได้เป็นตัวยานผมก็ตรงแบบหน้ากล่องนะผมนี่ก็เป็น ULTRAMAN ก็ สามารถที่จะ ขึ้นไปนั่งได้นะครับผมส่วน ULTRAMAN นี่แบบนี้ โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็จากกันไปกับตัว ULTRAMAN ทีก้านะผมก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของตัวถ้าเป็นอ่ะ คอลเลคชัน LEGO ULTRAMAN นะก็จะเป็นตัวที่หก เจ็ด กับแปดนะผมเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ